สวัสดีค่ะครูย่านะคะ วันนี้จะมารีวิวภาพรวมของการใช้ Canva บนมือถือ ซึ่งช่วงนี้ครูย่าปล่อยคลิปวิดีโอการทำ Canva ในแบบต่างๆ เช่นทำ PowerPoint หรือว่าวิดีโอโลโก้นามบัตรอะไรต่างๆ ด้วยคอมพิวเตอร์ผ่านโปรแกรม canva.com นะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะรีวิวภาพรวมทั้งหมดของ Canva บนมือถือบ้างนะ ก่อนอื่นคุณโหลดแอปตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ มันค่อนข้างจะยาวนิดนึงก็แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะทำแบบย่อยๆให้ เช่น ถ้าเกิดทำบนมือถือทำ Presentation บน โน้ตบุ๊กต้องทำยังไง แต่ถ้าเกิดทำบนมือถือเนี่ย คือจริงๆอ่ะปุ่มมันไม่ต่างกันมากอะค่ะ แต่ว่าอันนี้คือเดี๋ยวคุณจะทำบนมือถือเป็นภาพรวมก่อนเนาะ โอเค โหลดแอป Canva ขึ้นมานะคะ แล้วก็กดเข้าไป นะคะ ทีนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตอนแรกย่าไม่แน่ใจนะว่าตอนเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ล็อกลงเขาเรียกอะไรลงทะเบียนด้วย Gmail หรือว่าFacebook หรืออะไรด้วยลงทะเบียนไว้ก่อนก็แล้วกันเพื่อล็อกอินให้มาใช้งานนะคะ ชื่อเราตรงเนี้ยเห็น Irish Koya ของครูย่าไหมอันนี้ก็คือเป็นอีเมลเนาะทีนี้ อ่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อนข้างบนก็จะบอกว่า Canva นี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ เห็นไหมมันจะคล้ายๆกับบนคอมพิวเตอร์เลยนะคะ แล้วมีอะไรอีกบ้างแล้วก็เดี๋ยวไล่ดูกันแล้วกันนะ เช่น สำหรับคุณนี่อาจ จะเป็นอันที่เราเคยใช้งานมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นตรงนี้มาให้นะคะ ส่วนโซเชียลมีเดียคลิกเข้าไปดูซิ มันก็จะเป็นพวกโพสต์ Instagram หรือว่าโพสต์ Facebook นะ ขนาดที่มันพอดี เหมาะกับเวลาที่เขา respond หมายถึงแสดงบนมือถือบนหน้าจอคอมหน้าจอมือถืออะค่ะ มันก็จะพอดีเนาะประมาณนี้นะคะ บน WhatsApp หรือว่าหน้าปก Facebook วิดีโอ Instagram นะคะ หน้าปกอะไรพวกนี้หน้าปกวิดีโอของ TikTok ทำวิดีโอ TikTok ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ภาพย่อต่างๆ ซึ่งพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวกดติดตามไว้ใต้คลิปนะ แล้วเดี๋ยวคุณจะ อย่างละเอียดเลย ลง detail ลงรายละเอียดอย่างลึกๆไปให้แต่ละคลิปสั้นๆ ก็แล้วกัน แต่คลิปนี้อย่างที่บอกคือทำภาพรวมเนาะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ ทีนี้ งานนำเสนอก็พวก จริงๆมันจะคล้ายๆกับ PowerPoint เลยนะคะ ก็คือทำเป็นสไลด์เราสามารถ ติ๊กติ๊กติ๊กหมายถึงว่ากดลูกศรคลิกเมาส์อะไรเงี้ยเพื่อให้มันแสดงสไลด์ถัดไปได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาฝึกทำกันเนาะ กด ส่วนงานพิมพ์ข้างบนในงานพิมพ์ก็คือพวกงาน A4 หรือแม้กระทั่งนามบัตรนะคะ รวมถึง พวกแก้ว mug นี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็น mock up ก็คือสังเกตไหมคะ เคยเห็นไหมพวก หนังสือโทษแก้วน้ำแล้วมันจะมีลายต่างๆเราสามารถออกแบบลายเนี้ย แล้วมันจะจำลองให้เราเห็นว่าเอ้ยถ้าเกิดลายเนี้ยไปอยู่บนมือบนแก้วน้ำบนแก้วพลาสติก หรือว่าแก้วกาแฟอะไรเงี้ย มันจะเป็นยังไงหรือว่าจานต่างๆ ที่เราจะออกแบบหรือแม้กระทั่งเสื้อ ถุงผ้ามันจะเป็นยังไงเขาเรียกว่าเป็นการทำภาพ mock up นะคะโอเค เนี่ยมีโปสการ์ดหรือว่าบัตรเชิญต่างๆนะคะถ้ามัน เดี๋ยวนี้อาจจะแบบเป็นแบบส่งออฟไลน์ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องส่งเป็นลักษณะออนไลน์จะโพสต์ลง Facebook อะไรเงี้ยอยากจะได้บัตรเชิญที่เป็นมาตรฐานแล้วเอาไปแปะบน Facebook แล้วมันจะได้ขนาดพอดีเนี่ยก็มาเลือกที่นี่ได้ อะไรอีกใบปลิว ประกาศนียบัตรก็ยังทำได้ด้วยนะแล้วก็บอกเลยว่าฟังก์ชันเขาดีมากๆนะคะแล้วก็ลูกเล่นต่างๆอะไรเงี้ย แบบสไตล์มันค่อนข้างจะทันสมัยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะทีนี้มาที่วิดีโอเราสามารถสร้างวิดีโอบน Facebook ได้ด้วยนะแล้วก็ เนี่ยวิดีโอต่างๆลงโฆษณาบน YouTube ก็สามารถสร้างโดยใช้ Canva ได้ด้วยอันเนี้ยเดี๋ยวครูย่าจ้องอยู่ว่าจะลองทำดูเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวนะสักครู่นึง โอเคทีนี้การตลาดคืออะไรลองคลิกเข้าไปดูก็คือเหมือนเป็นการปนเป็นโปสเตอร์โลโก้ไปปลิวพวกโฆษณาต่างๆเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราจะสื่อออกไปข้างนอกให้ผู้คนรับรู้ อีกอย่างนึงนะสิ่งที่น่าสนใจถ้าเกิดคุณเห็นข้างล่างนี้เห็นคำว่าโปสเตอร์ตรงนี้ไหมคะ แต่ละงานเนี่ยมันจะมีตัวอย่างมาให้ โดยที่เราไม่ต้องดีไซน์เองเลยเราแค่เปลี่ยนสมมุตินะว่าเอ้ย เราเริ่มตันๆแล้วว่าไม่รู้จะออกแบบดีไซน์ไหนดีเราอยากจะเลือกอันนี้ทำเป็นตัวอย่างก่อนนะปึ๊บโปสเตอร์อันนี้ มาสิ ช้าช้า ไม่แน่ใจว่ามันเป็น พรีมิเป็นแบบสมาชิกโปรหรือเปล่าอะสมมุติว่าอันนี้ใช่ไหมคะแล้วเราต้องการจะใส่ข้อความใหม่เป็นข้อความใหม่แล้วต้องการเปลี่ยนสีคุณแค่ติ๊กที่พื้นเห็นไหมให้ขึ้นกรอบขอบสีเขียวๆฟ้าๆเนี่ยแล้วก็เลือกเห็นม่วงข้างล่างไหมคะคำว่าสีปุ๊บ ซึ่งลองเลื่อนขึ้นมาค่ะ อันนี้คืออะไรสีของภาพถ่ายก็คือสีคืออันเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือมันจะ list เอาสีที่อยู่บนภาพเนี้ยให้เราขึ้นมาเลย เห็นไหมคะอันเนี้ยสีเดี๋ยวนะนิดนึงสีข้างบนเนี้ยมันจะ list มาจากภาพที่เห็นในตัวอย่างนี้ส่วนข้างล่างสีของภาพถ่ายก็คือถ้าเกิดในเนื้องานเราเนี่ย มีภาพถ่ายอยู่เช่นเห็นพวกเข็มตรงนี้ไหม นี่แหละ เดี๋ยวนะ ไอตรงเนี้ยมันก็คือ สีตรงนี้ค่ะเห็นไหมเห็นวงกลมตรงนี้ไหมคะวงกลมทางซ้ายมือสีของภาพถ่ายนั่นแหละเขาจะ list ออกมาเลยว่าเฮ้ยในวงกลมเนี้ยมีสีอะไรอยู่บ้างเราต้องการจะทำเป็นเหมือนเป็นคุมโทนอะไรเงี้ยเป็นเงี้ย ก็ได้เห็นไหมคะ หรือเป็นแบบนี้ เลือกได้ เห็นไหมเลือกได้จิ้มได้เปลี่ยนสีได้ อ่ะสีอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ อ่ะสมมติคุณชอบแบบคุมโทนอย่างนี้ ทีนี้เปลี่ยนอะไรได้อีกเปลี่ยนตรง ไอเนี้ยไอน้ำเงินเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสมมติสีขาวโอ้ไม่สวย อย่างนี้ดีไหม เนี่ยลองค่อยๆเล่น เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถเลือกได้ ทีนี้ต้องการจะเพิ่ม เอาเดี๋ยวนะ มันเหมือนจะแนะนำละเอียดไปแล้ว แต่ว่าแนะให้นิดนึงก็คือเราสามารถเพิ่มพวกวงกลมสี่เหลี่ยมหรือแม้กระทั่งไอ้ตรงเนี้ย ไอ้จุดๆ เดี๋ยวนะเลื่อนออกก่อน ไอ้จุดๆตรงเนี้ย อยากให้ดู เนี่ยเห็นไอ้5จุดไหม เดี๋ยวนะ ฟึบ มันเล็กมากอะ จาก5จุดเมื่อกี้เห็นไหมคะ มันกลายเป็น4จุด แล้วก็สีขาวจุดหนึ่ง เราสามารถเปลี่ยนสีตรงนั้นได้ด้วย ประมาณนี้แล้วกัน เอาตัวอย่างให้ดูก่อนละ แล้วก็กลับมา อะไรอีก กลับไปหน้าแรกก่อน นะคะ แล้วก็คุณจะออกแบบอะไร นี่คือ <coughs> ยกตัวอย่างมาให้แล้วว่ามีอะไรบ้าง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นนี่ตัวอย่างงานที่ โอ๊ย เดี๋ยวนะ งานที่เป็นช้อยมาให้เลือก เผื่อเราไม่ต้องไปกดดูตรงโน้นเนี่ยนะ งานนำเสนอ PowerPoint ปกต่างๆ เห็นไหมคะ เขาดีไซน์มาให้หมดแล้ว แล้วทำเป็นหลายสไลด์เป็นงานจริงจังด้วย คุณลองไปดูใน หน้าช่อง YouTube ครูย่านะคะ แล้วก็มันจะมี เป็นคอร์ส Canva สอนฟรีนะ ไม่คิดตังค์นะ แล้วก็ละเอียดด้วยนะคะ ย่าสอนการสร้างงาน PowerPoint อะไรเงี้ย โดยใช้ Canva ด้วยก็แล้วกัน แต่เฉพาะสายฟรีนะ เพราะว่าใครอยากจะสมมติเห็นรูปมงไหม ไม่เห็นเนี่ยนะ มันจะมีงานที่เป็นสายไม่ฟรีอยู่นะคะ ก็ต้องกดที่ Canva Pro เพื่ออัปเกรด อันเนี้ยจ่ายตังค์เดือนละ 229 บาท สามารถได้ใช้ได้ทุกฟังก์ชัน แนะนำไหมเหรอ ถ้าเกิดใครใช้บ่อย แนะนำว่ารายปีคุ้ม แล้วก็คือใช้บ่อยเพื่อที่จะ ใช้งานมันจริงๆ แล้วก็สำคัญจริงๆดีกว่านะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าใช้นานๆใช้ทีก็ รวบรวมก็แล้วกัน เหมือนของคุณย่าเนี่ยก็จะ สมัครเดือนหนึ่ง <laughs> แล้วก็รีบเลย รีบโหลดงานที่จะต้องใช้อย่างรวดเร็ว <laughs> ก็เลยพอเดือนถัดไปเนี่ยคุณย่าก็จะยกเลิกแค่นั้นเอง นะคะ โอเค ไปหน้าหลัก เลื่อนต่อเนี่ย ประมาณนี้เอง นี่คือหน้าจอหลัก หน้าจอแรกเนาะ ทีนี้งานออกแบบเมนูล่างคือหน้าหลักเห็นไหมคะ ล่างสุด ต่อไปงานออกแบบ ตรงเนี้ยก็คือผลงานที่คุณย่าทำไว้ สังเกตเห็นหน้าปกไหม อันเนี้ย นี่ทำไว้เขาก็จะเหมือนเป็นงานที่เราเคยออกแบบอะค่ะ มันจะขึ้นมาให้ เนาะ ส่วน Canva Pro นี่ก็คือไว้คอยอัปเกรด ออกแบบแบบมืออาชีพมากขึ้นเห็นไหม 229 บาทต่อเดือนนะคะ มันจะมีรายปีน่าจะ 1,800 เท่าไหร่นี่แหละ เดี๋ยวลองไปกดดูนะคะ แล้วก็กด 3 ขีด 3 ขีดนี้เราสามารถ ตั้งค่าต่างๆ หรือมันจะมีลูกเล่นแต่ละเมนูลองเข้าไปดูก็แล้วกัน เพราะตรงนี้น่าจะยังไม่จำเป็นนะคะ โอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ Canva ในแบบบนมือถือ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รอการแนะนำว่า เฮ้ย สอนใช้บนมือถือให้หน่อย บอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยครูย่าไม่ค่อยชอบ Canva เลย เพราะว่าใช้กับคอมง่ายแล้วก็มือถือค่อนข้างยาก แต่ตอนนี้มือถือค่อนข้างจะสะดวกเหมือนกัน เพราะว่ามันลิงก์กัน เดี๋ยวบอกให้มันลิงก์กันยังไงคะ อย่างเช่นอันเนี้ย เนี่ยภาพพวกเนี้ยย่าออกแบบบนมือถือบนคอมพิวเตอร์นะ บนโน้ตบุ๊กนะ แต่ว่ามันลิงก์มาบนมือถือ ง่ายๆ หมายความว่าวันนี้เราออกแบบที่ตรงไหนก็ตามมันจะเซฟให้อัตโนมัติ คุณจะเปิดบนมือถือเพื่อแก้ไขข้อความก็ได้ คุณจะไปเปิดบนโน้ตบุ๊กมันก็จะเซฟมาให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ แค่คุณล็อกอิน แค่คุณล็อกอินตั้งค่าบัญชีอะไรให้เรียบร้อยนะ แค่นี้เองนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่า Canva ทำอะไรได้อีกบ้าง กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เดี๋ยวก็จะพยายามทยอยทำงานนำเสนอบน Canva เนี่ยกับบนโน้ตบุ๊กให้รีบเสร็จก่อน ทยอยปล่อยอยู่ตอนนี้นะคะ พยายามปล่อยทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละประมาณ 2-3 คลิป ได้นะ น่าจะมากกว่านั้นนะ แล้วเดี๋ยวจะทยอยทำสื่อที่สอนใช้ Canva ผ่านมือถือด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ